จูจูกงกัง
อะไรยุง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 
เฮ้ย
มึงคิดว่าเป็นใครวะจุ่งกงกงกัง
เหี้ยนี่แม่งเหนื่อยว่ะ
ไอ้ดิมตายไปแล้วใครก็ได้ชุบชีวิตไอ้ดิมดิกูบอกแล้วว่าถ้ามึงเอาข้อนี้มากูจะต่อยมึง
กูรู้สึกได้นะว่ามันอยู่ใกล้อะแบบอยู่ใกล้ๆอะอยู่ที่ไหล่เลยอะ
เดี๋ยวนะอันนี้คือผีหรือเปล่า คำเตือนห้ามกินคลิปนี้ระหว่างดูข้าวลองสำลักเด้อ
สนใจมาก
กะมันต้องเอาฮัตเชยมาแน่เลยว่ะโจทย์
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฉลย
ถ้ามันพูดคำว่าฮัตเชยขึ้นมานี่คือแบบว่าง่ายมากเลยคือรู้
เดินหันหน้าไปอืม
หันมา
<chuckles>
ไม่ใช่หันมาข้างหน้าสิโว้ย
หันมา
มันตลกเหรอวะ เฮ้ยเหี้ยออกอากาศไม่ได้
อ้าวก็ตัดสิ <chuckles> แล้วมึงอ่านแล้วเหรอ <chuckles>
กูไม่ตัดอัดตั้งนานแล้ว
นี่มันชอบตัดแบบไม่บอกอ่ะ
กติกาเกมนี้ง่ายมาก เราทั้ง3คนจะต้องเตรียมบทพูดของตัวละครมาคนละ3บท แต่ว่าบทพูดที่เตรียมมาจะต้องเป็นบทพูดสั้นๆ เช่นเมื่อตัวละครอยู่ในท่าว่าง ใช้ skill ใช้ ulti หรือว่าถูกโจมตี โดยคนไทยจะไม่ได้ฟังบทพูดจากเสียงตัวละครนั้นจริงๆด้วย ไม่งั้นมันจะง่ายเกินไป แต่ว่าคนไทยจะได้ฟังบทพูดจากคนตั้งโจทย์เท่านั้น ซึ่งความยากก็จะอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าบทพูดที่ใช้ในคลิปไม่ได้ใช้หลักการหรือว่าตามบทพูดเป๊ะๆ แต่ว่าพูดตามสิ่งที่ตัวเองได้ยิน พูดถูกบ้างผิดบ้างก็แล้วแต่ยถากรรมคนฟังแล้วก็คนเดา จะเดาออกหรือไม่ออกก็คือขึ้นอยู่กับคนตั้งโจทย์พูดด้วย
อ่ะฮะ
มึงฟังดีๆนะเออ
เฮ้อ
กูรู้ กูรู้ กูรู้กูรู้รอสายก่อน
แป๊บนึงนะมันเหมือนมันเคยได้ยินแหละแต่ใครวะ
กูรู้ละ
อ๋อนึกออกแล้ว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 
อ่ะตอบยัง
อ่าฮะ
กูพร้อมกูพร้อม
ต้องตอบทีละคนปะหรือว่า
อ่ะตอบมา ตอบทีละคนนะ
เอ้ยเดี๋ยวมันเกิดการลอกคำตอบกันว่ะ
หรือพิมพ์ในแชท
ตอบพร้อมกันตอบพร้อมกันเลยเออ
ให้พิมพ์ในแชทไหมหรือว่าให้ตะโกนพร้อมกัน
พูด พูดเลยเปล่า
ขอพร้อมกันนั่นแหละ
พูดเลยพูดเลย
อ่าอัน
พูดเลยมาหนึ่งสองสาม
เวนตี้
เบตตี้
เออ อุ้ยเก่งจังเลย
เอ๊ะ
อื
ประเด็นคือกูก็เลือกเวนตี้มาเหมือนกัน
ม
กูเตรียมจะเฮ้อ
มาละ
เอ๊ะ แล้วคือไม่มีเบตตี้จนเพิ่มแบบใครเฮ้อ
เออ เชิญเธอเหรอมั้ง <chuckles>
ตอนแรกกูนึกว่ามันเฮ้อเองเว้ยกูนึกว่าไม่ใช่บทพูด
ก็เฮียแล้ว
เออ
กูนึกว่ามันถอนหายใจ
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูขอไป
ได้เรียงกันเลย
ฟังบทแป๊บ
One minute later.
<chuckles>
มึงฟังกูดีๆนะ
แป๊บนึงขอกูตั้งสติก่อน
อืม
จูจูกงกัง
ขอใหม่ได้ปะ ขออีกรอบนึง
ไปนะ <chuckles>
จุมจุงกงกังนี่คุณเหรอ
<chuckles> เดี๋ยวอะไรวะไอ้เหี้ย
อะไรยุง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 คือมันเคยได้ยินนะแต่มันใครวะ
เฮ้ย
รู้ตัวด้วยเหรอวะ
คิดดีๆคิดดีๆ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
คือถ้าฟังจากเขาเรียกว่าอะไรโทนอะจังหวะอะแต่ว่าแบบ เป็นคำเนี่ยคือนึกไม่ออกแป๊บนึงนะขอนึกก่อน
จุงจุงกงกังไง
จุ่งกงกงกั่งอะไรเรานี่มันภาษาเกาหลีปะเนี่ย
กุ้งกังกุ้งกัง
เดี๋ยวกูดัดเสียงให้ฟังด้วย <coughs> จุงจุงกงกัง
ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
ไอ้เหี้ยแย่กว่าเดิมอีกอันเนี้ยอันนี้เริ่มยากกว่าเดิมแล้ว
ไม่ใช่ ผู้หญิง
มึงคิดว่าเป็นใครวะจุ่งกงกงกั่ง
คุ้นไหมไม่คุ้นเลยเหรอทรายไม่คุ้นเลยเหรอ
ทรายไม่คุ้นเลยเหรอด้วย
กูคุ้นแต่กูรู้สึกว่ามันใช่ความสุขะก็แย่แล้ว
สุฮาป่ะเนี่ย
ลองตอบดูก่อนครั้งแรกเปล่าเดี๋ยวกูสโคปให้เดี๋ยวสโคปให้ว่าแบบทรายถูกธาตุกะถูกอาวุธอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เชื่อใครวะ
โอเคกูตอบก็ได้
อ่ะโอเคกูจะมั่วอ่ะมา
หนึ่งสองสาม
นิงกวงเหรอ
เป็นเน็ต
เป็นเด็ดดาวเป็นเด็ดมันพูดว่าจบกงกงกังเลย
กูเดาแบบกูหยิบคือกูอ่ะเลื่อนเลื่อนซ้ายขวาแล้วกูจิ้มโดนคนไหนกูหยิบคนนั้นเลย
ไอ้กะไม่ถูกเลยสักอย่างเมื่อกี้ทรายใครนะ
อ่ะฮะ
กวง
หนิงกวงถูกอาวุธ
สื่อเวทว่ะ
กุ้งกุ้งกุ้งกังของมึงคือใครวะ เดี๋ยวนะโอเคกูว่ากูได้แล้ว
เฮ้ยได้ไงวะจุ่งกงกงกั่งจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย
อีดีมึงดิสเทอร์แบดลี่มาก
กูพยายามทำให้มันเหมือนแล้วจริงๆกูทำได้แค่นี้
อะไรวะ อะไรวะจุ่งจงจงกั่งจุ่มอะไรเนี่ยไม่รู้ตอบก็ได้มา
เอามา
หนึ่งสองสาม
โมนา
เหยียนเฟย
เมื่อกี้กะตอบใครนะ
เหยียนเฟย
คำตอบที่ถูกต้องก็คือโมนาถูกต้อง
水中言語。
กุ้งกุ้งกุ้งกังของมึง
ไม่เหมือนหรอจุงจุงกงกัง
จุ่งกงกงกั่ง
มึงเก่งลูกกู
ฮะ เออ interesting ไปฟังในเกมอีกทีสิ
One eternity later.
จู่จูเจกะถ้ามึงบอกเกกานี่กูอาจจะรู้เรื่องก็ได้
พอๆกับกูเลยสัตว์เบื่อ
<laughs> เอาที่หูได้ยินอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โหกลัวได้ยินอย่างนั้นแหละ
มันคือประเด็นพยางค์แรกมึงคำว่าซุยไงแล้วก็แบบไอ้กุยกุ้งกุ้งกุ้ง
กูก็เลยได้แบบจุ่ม
กอไก่
แล้ว
กุ้งกุ้งกัง
คือในหัวกำลังพยายามหากอไก่
ว่า คลิปนี้ไม่มีหลักการนะทั้งนั้นเดี๋ยวหู
ไม่มีสาระด้วย
ข้อกูง่ายไปเลยอะง่ายแบบง่าย
ง่ายเหรอ
จริงอ่ะไหนลอง
อ่ะง่ายก็พูดมาเลย
อ่ะมานะ
อือหือ
สแกน
ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อรู้
อะไรอ่ะไม่รู้ว่าอะไรอ่ะขออีกรอบได้ปะ
สแกน
อะไรวะเนี่ยไม่มีใครอยู่ในหัวกูเลย
ก็เอาไอ้เชยความผิดของมึงข้อเมื่อกี้ที่มึงทำลูกกูไว้
อืม มึงนึกดูดิว่าใครมันสแกนได้มั่ง
คลีเหรอ
โอ้ย <laughs> มันสแกนอะไรวะอืม
อ่ะลองตอบดูก็ได้อ่ะ
มาหนึ่งสองสาม
อืม
ไอแต้ม
อาเวเออ
เอา
เทียบมาเป็นคู่ชิปเลย คำตอบคือคาเวจ้า
เย้ แล้วมึงต่อไอ้แต่มาเฉยเลย
กูบังเอิญเกิน
เหี้ยนี่แม่งเหนื่อยว่ะแป๊บนึงนะ
โอเควนไปที่อากาศเหมือนเดิม
มันประจำบทพูดอะไรมาวะเนี่ยเป็นประโยคปะเนี่ย
โอเคมาแล้ว <chuckles>
<laughs> Lifetime มาก
มา อืมอีตาลาชาย
อ่าโอเค ไอ้ดิมตายไปแล้วใครก็ได้ชุบชีวิตไอ้ดิมดิ
ยิ้ม <chuckles>
มันอยู่ในหัวกูอะกูว่ากูรู้นะแต่มันอยู่ในหัวกูอะ
เออ อีตาลาชัยกูไปเข้าไปทีหนึ่งจริงๆของกูมันไม่ยากเลยเว้ยทำมา mercy ทุกคนนะเนี่ยที่ทุกคนชอบแกล้งกู
เกลียดอะแกล้งเหรอ
แป๊บนึงนะ
แม่งกูกรอบอะไรกูก็โดนตีบอสถึงรอบนี้เราจะไม่ตีบอสก็เถอะ
มันแค้นนะทุกคนทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คือดูมันว่ามันแค้นแค่ไหน
<chuckles> <chuckles> ดีม
คือกูอะเสี
ยังอยู่ไหม โลกของดีม
ยงนั้นอะมันอยู่ในหัวกูเว้ยกูจำเสียงมันได้อะไอ้เหี้ย
จริงใครอ่ะ ใช่ไหม
มึงกูจำเสียง
นี่แหละอาการเดียวกับกูตอนข้อแรกของมึงไอ้ลิงกวงของมึง
มันใครอะ อันนั้นไม่อยู่ในหัวกูเลยอะอ๋อ
เอ๊หรือว่าไอ้หมอนั่นวะอ่ะลอง
อ่ะเอาเลยไหม3
มา
2 1
โยมิยะ
กูเท้า
<laughs>
คือมึงไม่ต้องเฉลยอ่ะกูรู้เลยอ่ะ
หัวเราะชั่วร้ายจังวะ
มา
อารมณ์แบบว่ามึงเข้าใจว่าเวลาเราฝันแล้วเวลาเราตื่นนอนขึ้นมามันจะแบบทุกอย่างที่เคยเห็นในฝันมันจะเป็นเงาดำๆแล้วพอเวลาเรานึกออกเงาดำๆนั้นอ่ะมันจะปรากฏออกมาเป็นหน้าเว้ย
เออ อืม อ๋อ อ๋อ
เมื่อกี้เลย
เห็นหน้าใคร
กูเห็นหน้าภูเขา
พูดตลกเลยถูกต้องหูเถาไงล่ะ
เย้
บอกแล้วกูเป็นมิตรกับทุกคนเนี่ย
กูโดนเอาคืนวะ
เอาอะไรง่าย
มาของกู กูบอกเลยว่าง่ายมากง่าย
มา
มากๆอะไรนะ
ๆอืม
สมลิงกิงกุงไก
ไอ้สัตว์ <chuckles>
สัตว์ กูบอกแล้วว่าถ้ามึงเอาข้อนี้มากูจะต่อยมึง
เริ่มเลยไหมตรงนี้นะมวย <chuckles>
มันมึงไม่มีระบบ PVP ไว้สัตว์
<laughs>
มา
รู้มือ
กูว่าทุกคนน่าจะรู้คำตอบกันดีตั้งแต่วีแรกแล้ว
รู้แต่ไม่อยากตอบเลยอะกูอยากต่อยมึงแทนชั่ว
ฟังจากปากใส
หนึ
เออ่
งสองสาม
หญิงกวง
ลิงกวง
<laughs>
諦めなさい。
ก็คือจริงๆแล้วบทพูดนี้เป็นกูกะได้ยิน
เออ
มาแบบเพี้ยนๆจากไมค์ของซ้าย
<chuckles>
แล้วก็เอา
ประเด็นคือมึงได้ยินไม่เท่าไหร่มึงล้อกูทุกครั้งที่กูเล่นหลิงกวงมึงมันเป็นพวกไซโคพาธ
หวยเพี้ยนๆเศร้าอ่ะมึงทำอะไรเพื่อนวะดิม
มึงด้วยเหี้ย
มึงก็ด้วย
<laughs>
ไป
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
กัมบะลิโย
ฮ่ารู้สึกเหมือนดีมเลยเมื่อกี้อะ
กูก็กลับมารู้สึกอย่างนี้อีกแล้วเหมือนกัน
ม่านหมอกตอนนี้ยังขมุกขมัวอยู่อะแต่มันเป็นตัวที่เราเล่นกันอยู่ตลอดอะกูรู้สึกเหมือนกูได้ยินอยู่ตลอด
อุ้ยกูรู้สึกว่ากูรู้อ่ะกูเริ่มเห็นเงาลางๆแล้ว
แต่กูยังไม่เห็นเลยกูรู้สึกได้นะว่ามันอยู่ใกล้อะแบบอยู่ใกล้ๆอะอยู่ที่ไหล่เลยอะ
เดี๋ยวนะอันนี้คือผีหรือเปล่า
นี่คือตัวละครหรือคือวิญญาณตามติด
มันใกล้ขนาดนั้นเลยอะแบบว่าครั้งที่กูเล่นเกนชินกูต้องได้ยินประโยคนี้
อ่ะแอบใบ้แบบไม่เกี่ยวอะไรกับเกมก็คือมันใกล้แต่ก็ไม่ใกล้
อะไรใกล้แต่ไม่ใกล้โอเคกูลองเดาดูแล้วกันน่าจะใช่แหละ
อ่ะนับเลยไหมทุกคนพร้อมไหม
กูพร้อม
หนึ
อืม่
งสองสาม
แอมเบอร์
นิโล
โอเคคำตอบคือ
เออ
<laughs> นิโรธ
頑張るよ。
ไอ้พ่อก็บอกมาจากไหนอะ
<chuckles> กูว่าแหละ มันใกล้แบบใกล้ใกล้แบบใกล้มากๆกูรู้สึกว่ากูมีนางรำมาเต้นระบำข้างๆกู
ใช่แบบเล่นจ่อหู
นางลำ <laughs> เดี๋ยว
ทุกวัน
อันนี้คือผีนางรำเหรอโอเคมากะข้อสุดท้ายของกะ
นะไอ้สัตว์ผีมาก
มาแล้วโคตรง่ายเลยแต่ไม่รู้จะตอบมันได้ไหมพร้อมยัง
พร้อมก็ได้
เพิ่มแล้ว
อือฮึ
ขออีกรอบได้ปะกะ
อือฮึ
ใครวะเหี้ย
กูว่ากูรู้แล้วแหละแต่กูชอบ
อือฮึ
เออ
ขออีกรอบได้นะทราย
พอแล้ว พอเลย
ไอ้มันฮือไปเรื่อยๆกูก็ยังนึกไม่ออกนึง
<chuckles>
ฮือใครวะ
จงหลีแล้วมั้ง
โอ้โห
โอ้โห
จึงรีน่าจะต้องเป็น
เสียงเข้ม
อันนี้คืออะไรเขาเข้มเลยขนาดนั้นฮือคือใครวะ
มองหน้าดีๆ
ไม่ใช่คือ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แบบมันเอามาทุกโทนเลยมันเอามาแบบ
<chuckles>
มันเอามาทุกลายเอาโต้โซปราโนเบสเทนเนอร์โอเคช่างมันเถอะก็ลองเดามั่วๆดูแล้วกันแต่ดีมันเดาได้แล้วว่ะเฮียไม่อยากเสียหน้าไอ้ดีมเลย
ไหม ไม่อยากเสียได้ดิ
หมายความว่าอะไรอ่ะ
นี่มันจะตอบผิดก็ได้
ขนาดเมื่อกี้กูรู้สึกว่ากูตอบถูกกูยังผิดเลยข้อก่อนหน้านี้ด้วยข้อก่อนก่อนหน้านี้ด้วย
<chuckles>
เฮ้ยถ้ามึงรู้สึกว่ามึงผิดมึงก็จะรู้สึกว่า
คุณ
มึงก็จะถูกเลย
อ่ะ
กูยังเดาไม่ถูกเลยสักข้อ
อ่ะมา
พร้อมยัง
พร้อม
เฉลยแล้ว อ่ะ
ไอ้เอา
ไม่ใช่เฉลยดิพูดผิดเออมา 3
อ่ากูมั่ว
2 1
นาฮิดา
โปลีน่าเหรออ๋อ
เดี๋ยวนะกูขอ sample อีกรอบได้ปะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ อืมมึงไปกดฟังก็ได้มีทุกคน <chuckles>
มันคือเสียงชาร์จโจมตีเหรอหรือมันคือเสียง skill E วะ
กิวธาตุสี่
ดาบ
คุณนึกว่ามันเป็นเสียงฟูริน่าหัวเราะตอนเปลี่ยน
<laughs>
เดี๋ยวกูไปฟังแป๊บ
อือฮึ <chuckles>
<coughs> ฟังดีๆนะ <coughs> ฮาริเอได
ไหวไหม
ขออีกรอบ
ฮาริเอได ฮาริเอได
<chuckles> ใครมันเดิน
อันนี้คือเสียง skill หรือเสียง
ขาแทบขาด
skill หรือเสียงตายอะเนี่ย
เสียงเสียหรือเปล่าเนี่ย
เสียงตาย
เหมือนจะเป็นเสียงตาย
โอ้โห
ฮาริเอได
เนี่ยอาเรียนอะไรเป็นล้าน
จริงอาเรียนมันเยอะมาก
หรอ
เออมันแปลว่าเป็นไปไม่ได้เลยแบบเออคนพูดมาจะเยอะ
ฮาริเอได แล้วก็
เหี้ยเพื่อนมันตาย
<chuckles> มันอารีไอไนคนในวะ
แล้วคือจำไม่ได้ด้วยนะว่าใครตายแบบอารีไนมั่ง
อารีไอไนในวะ
ฮาริเอได
นั่นน่ะดิทำไมเสียงมันไม่เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยมี แบบเฮ้ยแกล้งแอบหย่อนอะไรเปล่าแบบมีอะไรจะบอกไหม
มัน โหถึงแบบว่าถึงคนจะพู
มันต้องใกล้ใหม่ด้วย
ดบทนี้เยอะแต่ว่าโทนมันก็ไม่ใช่โทนเดียวกันซะหน่อย
ก็ใช่ไงแต่ประเด็นคือใครว่าไอ้เฮียนึกไม่ออก
กูดูขาดอากาศมากเลยอะเอ๊ะ
เอออีไอ้
เมียแหะเลยเฮ้อเชี่ยเขา
ใครวะ
อย่างทรมานเลยจากไปอย่างไม่สงบใครวะที่ดูจะมีอันนี้ขอเป็นเรื่องมูเตลูแทนแล้วกันว่าเขาดูมีความแค้นพยาบาทมาก
ใครออกที่มึงเลือกอะเหรอ
เปล่าหมายถึงว่าฟังจากเสียงแล้ว
อ๋อ ทำไมมันค่อยๆขาดใจตายขึ้นเรื่อยๆอันนี้ตัวละครหรือดีมนะ
เริ่มรู้สึกว่ามันสมบทบาทมาแล้ว
จริง
เอาเหอะกูมีในหัวแล้วแหละมา
หนึ่งสองสาม
เป็นเน็ต
ละมุด
เอ่อ เมื่อกี้ใครตอบละมุดวะ
กูเองอะ
ไอกะ ถ้าถูก ส่วนทราย
แล้วทรายอะ
ทราย ไม่ถูกเลย
ไม่น่าถูกเลยนะ
ทรายตอบอะไรนะ
เบเน็ตไม่ใช่ดาบไฟไม่อาลี
อืม มันตัดได้แค่คนเดียวเองนี่หว่า
แต่ถ้าถูกนะเว้ย
น่าจะ
เฮ้ยมันก็เหลือแค่ไม่กี่คนแล้วนี่
อะไรเลย
ถ้าขาดใจอันนี้น่าจะคนนี้หรือเปล่าวะ ขาดใจคือดีมนั่นแหละไม่ใช่ตัวละครหรอก
กูคิดอย่างนั้นแหละตอบดีมได้ไหม
โอเคเมื่อกี้กูจะทายแต่แล้วลืม
นี่จัง เออลืมเหมือนกัน
อ้าว อ้าว
โจทย์ดีมแม่งปราบเซียนดีว่ะอืม
ไม่คุ้นเลยเหรอ
มาพร้อม
ไม่รู้แต่เดา
หนึ่งสองสาม
เซียวเหรอ
เดี๋ยว
ถูกต้องถูกคู่เลย
ありえない。
เชี่ยรู้
<laughs>
เย้
ได้ไงอะ
มันดูอาฆาตแค้นมาก
อะไรไง
มันเอาเฮือเลยเหรอวะตอนท้ายของลองฟัง
มีด้วยเหรอ
กูตอบเอง
เอ้า
กูก็เลยงงว่ามันอะไร
โคตรมีมเลยเหมือนมีมกากเลือดเลย ต่อไปก็ทรายแล้วกูปวดกรามมากเลยแล้วเนี่ย
เหนื่อย แล้วมึงนะกูปวดปอดมากเลย อันนี้มันง่ายไปอ่ะ
ยากๆเลยก็ได้โหชิว
อ๋อรู้ละใคร
ยัง
ยัง นี่พอไหม
พร้อม
พอมา
อีไตกะลากามันชิโรโย
อ่า อ่ะฮะฮะ
มีคนหนึ่งเด้งขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมกูไม่กล้าตอบเลย
น่ากลัวว่ะ ไอ้ดิมถูกต้อง
ทำไมมันเงียบจังเป็นความเงียบที่ดังเหลือเกิน
ให้นับแล้วบอกนะ
กูพร้อมกูเดา
โอเค
พร้อม
พอจะเดาได้นิดนึง
ไม่ต้องมาเดา
ทำไมดีมันแผ่วลงแผ่วลงวะ
กูเหนื่อยจากข้อเมื่อกี้มากเลย
<laughs>
เสียวกูเนี่ยกูเหนื่อยสุด
กูก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละ
อาเลียได้
เออเออเออ
ดีมันเติมเออเฮือเข้าไปอะโอเคนับแล้วนะหนึ่งสองสาม
มา
ฟูริน่า
ไอ้
ฮะ
อะ
痛いから我慢しろよ。
อ๋อเออว่ะเหี้ยแล้วเมื่อกี้อะไรนะว่าเมื่อกี้มันเป็นบทไอชายใช่ป่ะแต่ในหัวกูคือมันเป็นเสียงฟูริน่า เสียงแบบเล็กๆแหลมๆเหนื่อยวะในที่สุดคอนเทนต์นี้ก็จบสักทีเฮ้ย
ทำไมบูริน่าซาดิสอะ
เอ้ยยัง
ไอ้ดีมไอ้กล้วยกามันไปเก็บอันติมากดให้มึงฟังแน่เลย
หรอก เยกูมาแล้วอยู่ไหนกันวะมานี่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 
隙を見せるのはほんの一瞬だ。
อ้าวคนละบท
ได้ยินว่าอะไร
จะไม่ได้เอาผลจะเพราะชนด่า
สัตว์เลย โอ้โหโถ่เอ้ย
มันมีหลายบทนี่นา
จะไม่กันจะไม่ชนด่า